วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องคนนี้สวัสดีค่ะ นี่ใช้จริงนะที่รีวิวอ่ะ ใช้จริงนะคะทุกคนไม่ได้บอกเลย พอหน้าแห้งพักผ่อนน้อยหน้าแห้งเนี่ยหนาว่าเขาเป็นเลย ก็ต้องใช้ทำให้ผิวเราชุ่มชื่นนะคะ ซึ่งครีมแต่ละตัวคือ แล้วแต่สภาพผิวหน้าแต่ละวันด้วย มือหน้าแห้งมือหน้ามันก็มีหนาวไหมคะ ลมลมลมเนี่ยค่ะก็ อาจจะหนาวอยู่เด้ ดึกๆมากเขาลมแบบนี้ตลอดจนหอนยังมื้อแลงอ่ะหนาวแน่นอน ยายหลังสวัสดีค่ะ หมันๆปังๆนะคะขอบคุณนะคะ แม่ป่าสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่โบ สวัสดีแม่ป่านะคะ เป็นจังไหนน้องก็เห็นกันหลายอาทิตย์แล้วเด้ฮะ คิดฮอดผู้บ่าวบ่ คิดฮอดผู้บ่าวบ่ ส่งกำลังใจนะคะคืนนี้ขอให้มันมาสาธุขอบคุณค่ะ